พึ่งตนคือพึ่งธรรม เป็นคำสอนที่ลึกซึ้งและทรงพลังในทางธรรมะ ซึ่งหมายถึงการพึ่งพาตนเองและธรรมะในการเผชิญหน้ากับชีวิตและสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่พึ่งพาความรู้สึกหรือความต้องการภายนอกที่มาจากสิ่งอื่น ที่ไม่ใช่ความจริงภายในจิตใจของเราเอง การพึ่งตนเองในทางธรรมะไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงการช่วยเหลือจากผู้อื่น หรือสิ่งอื่นๆ แต่หมายถึงการสร้างความเข้าใจในตนเองให้เกิดขึ้นผ่านการฝึกฝน และการเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต เราต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาและยึดมั่นในคุณค่าที่แท้จริงภายในตนเอง ผ่านการเจริญสติและปัญญาเพื่อนำมาใช้ในการตัดสินใจ และรับมือกับความท้าทายในชีวิต พึ่งตนเองผ่านการเข้าใจธรรมะ การพึ่งตนเองต้องเริ่มจากการเรียนรู้และปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเช่น การฝึกสมาธิการสร้างสติและการพัฒนาปัญญาการเข้าใจในสภาวะต่างๆ เช่น ความทุกข์ความสุขความเกิดความดับความเป็นไปของธรรมชาติ จะทำให้เราสามารถยอมรับความจริงในชีวิตและไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์หรือลาภยศ ตัวอย่างที่สำคัญคือการเข้าใจในอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงของทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถพึ่งตนเองได้โดยการยอมรับความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ซึ่งจะช่วยให้เรามีความสงบ และไม่ทุกข์ทนกับการเสียสิ่งที่เราหวงแหน พึ่งธรรมเพื่อการดำรงชีวิตที่มั่นคง การพึ่งธรรมในที่นี้หมายถึงการให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรมมากกว่าการพึ่งพาอารมณ์หรือสิ่งภายนอก การฟังธรรมการศึกษาและการปฏิบัติธรรมจะช่วยให้เราเข้าใจในหลักการที่สำคัญของชีวิตเช่น การมีเมตตาการปล่อยวางและการมีสติอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่สำคัญในการพึ่งธรรมคือการมีสติในทุกๆการกระทำและคำพูด เมื่อเราทำสิ่งใดก็ตามเราต้องทำด้วยความตั้งใจและการรู้ตัวในทุกขณะ เพื่อให้การกระทำนั้นเกิดจากความเข้าใจที่ถูกต้อง ไม่ใช่จากการตอบสนองต่ออารมณ์ หรือความต้องการที่เกิดขึ้นชั่วขณะ การพึ่งตนเองในแง่ของการฝึกฝน การพึ่งตนเองในทางธรรมะยังเกี่ยวข้องกับการฝึกฝน และการทำความเข้าใจในตนเองอย่างลึกซึ้งเช่น การฝึกสมาธิในการเจริญจิตที่ตั้งมั่น และการศึกษาตนเองเพื่อเห็นข้อบกพร่องในใจ เมื่อเราเข้าใจตัวเองดีขึ้น เราจะสามารถรับมือกับความทุกข์ได้ดีขึ้น และมีความสุขที่แท้จริง การพึ่งตนเองคือการตระหนักถึงความสามารถที่มีอยู่ในตนเอง และนำธรรมะมาใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหา ไม่ว่าปัญหานั้นจะมาจากภายนอกหรือภายในตัวเรา การพึ่งตนคือการพึ่งธรรมะคือการพัฒนาความมั่นคงภายในจิตใจผ่านการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความยากลำบากในชีวิตด้วยสติปัญญาและความเข้าใจที่ถูกต้อง มันคือการยอมรับและเคารพธรรมชาติของชีวิต และการให้ความสำคัญกับการฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่อง การรู้จักตัวเองและการยอมรับความไม่แน่นอน การพึ่งตนเองเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเอง เราต้องยอมรับว่าความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้แต่เราสามารถควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้ การเรียนรู้ที่จะยอมรับสภาวะต่างๆ โดยไม่หลีกเลี่ยงหรือดิ้นรนเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั้นสำคัญยิ่ง เพราะการยอมรับจะช่วยให้เราไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่อยู่ในมือ การเสริมสร้างจิตใจที่แข็งแกร่ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน จิตใจที่แข็งแกร่งและสามารถยืนหยัดได้ในทุกสถานการณ์เป็นสิ่งสำคัญการฝึกฝนสมาธิ การฝึกใจให้สงบและคงความมั่นคงในความรู้สึกสามารถช่วยให้เรารับมือกับอุปสรรคได้ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่การพึ่งพาความคิดหรือวิธีการภายนอก แต่เป็นการพึ่งพาภายในที่สามารถทำให้เราอยู่ได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลง ความยืดหยุ่นและการปรับตัว การพึ่งตนเองในโลกที่ไม่แน่นอนยังหมายถึงการพัฒนาความยืดหยุ่นในการดำเนินชีวิต เมื่อชีวิตเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและอุปสรรค การที่เราสามารถปรับตัวได้เร็วและยืดหยุ่นในแต่ละสถานการณ์นั้น ทำให้เราผ่านมันไปได้อย่างมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวในงานที่เปลี่ยนแปลงไป หรือการปรับตัวในความสัมพันธ์ที่มีความท้าทาย การพึ่งพาตนเองหมายถึงการใช้ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญ การตัดสินใจอย่างมีสติ ในโลกที่ไม่แน่นอนการตัดสินใจในแต่ละขั้นตอนก็ยิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ การพึ่งพาตนเองหมายถึงการฝึกให้ตัวเองตัดสินใจโดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นมากเกินไป แม้จะมีคำแนะนำจากคนรอบข้างหรือแรงกดดันจากสังคม แต่การตัดสินใจจากความรู้สึกภายในตัวเองจะช่วยให้เราเดินไปในทิศทางที่เหมาะสมกับตัวเรา การพึ่งพาตนเองทำให้เรามีความมั่นใจในเส้นทางที่เลือก การพึ่งพาธรรมชาติและความสงบภายใน แม้จะพึ่งพาตนเองในโลกที่ไม่แน่นอน แต่ยังมีบางสิ่งที่เราสามารถพึ่งพาได้ นั่นคือธรรมชาติและความสงบภายในของเราเองเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความสำเร็จจากภายนอกหรือทรัพย์สมบัติ แต่สามารถพึ่งพาความรู้สึกสงบและความพอใจในชีวิตที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งอื่น เมื่อเราเข้าใจและยอมรับในความธรรมดาของชีวิตจะทำให้เราพบความสงบที่ไม่สามารถหาได้จากการตามหาอะไรภายนอก การเรียนรู้จากประสบการณ์ การพึ่งตนเองยังหมายถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา โดยไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดหรืออุปสรรคทำให้เราท้อถอย เราสามารถเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน การใช้ชีวิตด้วยการพึ่งพาตนเองหมายถึงการยืนหยัดอย่างมั่นคงไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร การพึ่งตนเองในโลกที่ไม่แน่นอน จึงเป็นการฝึกฝนใจให้มั่นคงรู้จักตัวเองปรับตัวให้ทันสถานการณ์ และตัดสินใจอย่างมีสติมันไม่ใช่แค่การพึ่งพาทรัพย์สิน หรือความสัมพันธ์ภายนอก แต่เป็นการพึ่งพาความสามารถและความเข้าใจในตัวเอง รวมถึงการสร้างสมดุลระหว่างภายในและภายนอก เพื่อให้เราสามารถเผชิญกับความไม่แน่นอนได้อย่างสงบและมีคุณภาพ ความสัมพันธ์ระหว่างการพึ่งตนและการพึ่งธรรมะ เป็นแนวคิดที่เชื่อมโยงกันในทางปฏิบัติและมุมมองที่ลึกซึ้งในวิถีธรรมะ การพึ่งตนหรือการพึ่งตัวเองหมายถึงการพึ่งพาและพึ่งพาตัวเองในการเผชิญหน้ากับชีวิต โดยไม่อาศัยพึ่งพาผู้อื่นหรือสิ่งที่ไม่มั่นคง เพื่อที่จะแข็งแกร่งและพัฒนาไปตามธรรมชาติของตัวเองในขณะที่การพึ่งธรรมะ หมายถึงการพึ่งพาหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ที่จะนำพาเราให้หลุดพ้นจากความทุกข์และก้าวไปสู่ความสงบสุขอย่างยั่งยืน ในทางธรรมการพึ่งตนและการพึ่งธรรมะนั้น ไม่สามารถแยกจากกันได้ เนื่องจากธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่า เราเป็นผู้สร้างเหตุการณ์ในชีวิตของเราเอง โดยมีการปฏิบัติและการฝึกฝนในทางธรรมะที่ช่วยเสริมสร้างทักษะในการพึ่งตนและพัฒนาตัวเอง ให้มีคุณธรรม ทั้งในเรื่องของความอดทนความเข้าใจความเมตตาและการปล่อยวาง การพึ่งตนที่แท้จริงในบริบทของธรรมะไม่ได้หมายถึงการพึ่งพาความคิดหรืออารมณ์ส่วนตัว แต่เป็นการเรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ด้วยการพึ่งพาธรรมะเป็นเสมือนเครื่องมือในการพัฒนาความรู้สึก และสติปัญญาให้มีความสมดุลและมั่นคง การพึ่งธรรมะนั้นเป็นการเข้าใจและยึดมั่นในหลักการและคำสอนที่ถูกต้อง โดยเฉพาะในเรื่องของการปล่อยวางความไม่ยึดมั่นในสิ่งต่างๆ และการยอมรับความเป็นไปตามธรรมชาติของชีวิต เมื่อเราพึ่งตนและพึ่งธรรมะไปพร้อมกัน เราจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆได้ด้วยความมั่นคงและมีสติ เพราะการพึ่งตนในทางธรรมะคือการเข้าใจในความเป็นจริง และการใช้ความสามารถภายในตัวเอง ในขณะเดียวกันการพึ่งธรรมะก็จะช่วยให้เราไม่หลงไปกับความคิดหรืออารมณ์ที่ทำให้เกิดทุกข์ ความจริงใจที่เกิดจากการพึ่งธรรมจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งและการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ในระยะยาวความสัมพันธ์ระหว่างการพึ่งตนและการพึ่งธรรมะช่วยเสริมสร้างความสมดุลในชีวิต ทำให้เราสามารถเจริญเติบโตได้ทั้งในทางจิตใจและสติปัญญา การพึ่งตนเองอย่างมีสติและพึ่งพาธรรมะอย่างมีปัญญา จึงเป็นการปฏิบัติที่สำคัญในการก้าวสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์และไปสู่ความสงบ และความสุขที่แท้จริง พึ่งธรรมะเพื่อทำความเข้าใจชีวิต เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งที่สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านการคิด การรู้สึกและการกระทำในชีวิตประจำวัน เพราะธรรมะไม่ได้เป็นเพียงแค่หลักคำสอนในศาสนา แต่เป็นการเข้าใจและยอมรับความจริงของชีวิตที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์สุขการเกิดขึ้นและการดับไปของสิ่งต่างๆ ธรรมะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของชีวิตในแบบที่ไม่มีการหลอกลวง หรือการสร้างมายาซึ่งจะทำให้เราเข้าใจตนเองและโลกใบนี้ได้ลึกซึ้งขึ้น การพึ่งธรรมะเพื่อทำความเข้าใจชีวิตนั้น เริ่มต้นจากการพิจารณาความจริงที่ว่า ชีวิตนั้นไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติ เช่นเดียวกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจของเราช่วงเวลาที่เราพบกับปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิต อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังใจ แต่หากเราหันกลับมาพึ่งธรรมะ เราจะได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นล้วนมีเหตุและผลเป็นพื้นฐาน การเข้าใจในธรรมะทำให้เราเห็นว่าทุกข์และสุขนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถแยกจากกันได้ การพึ่งธรรมะไม่ได้หมายถึงการหลบหนีจากความจริง แต่คือการยอมรับและเข้าใจในความเป็นจริงนั้นอย่างลึกซึ้งเมื่อเรารู้จักธรรมะ เราจะมีเครื่องมือในการรับมือกับความทุกข์ความกลัวและความไม่แน่นอนต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ความเข้าใจนี้จะช่วยให้เราปล่อยวางจากความคาดหวังที่ไม่สมจริง และสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข การพึ่งธรรมะยังช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน การกระทำที่ดีและชั่วการให้และการรับ และการกระทำที่มีคุณธรรม ซึ่งจะส่งผลดีต่อตนเองและสังคมโดยรวมไม่ใช่แค่การแสวงหาความสุขส่วนบุคคล แต่ยังเป็นการสร้างสรรค์ความสุขที่ยั่งยืนให้กับผู้อื่น ในทางปฏิบัติการพึ่งธรรมะเพื่อทำความเข้าใจชีวิตนั้น สามารถทำได้หลายวิธีเช่น การฝึกสมาธิการสวดมนต์การศึกษาในพระธรรมคำสอน หรือแม้แต่การสะท้อนตัวเองด้วยการฝึกทบทวนในแต่ละวัน ทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราพัฒนาใจของเราให้บริสุทธิ์และแข็งแรง พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายในชีวิตได้อย่างมีสติและปัญญา การพึ่งธรรมะเพื่อทำความเข้าใจชีวิตจึงเป็นการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และการเติบโตในแบบที่สมบูรณ์และยั่งยืนที่สุด นั่นคือการเข้าใจชีวิตในทุกมิติ และการดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย การฝึกฝนตนเองในแง่ของธรรมะเป็นการสร้างการตื่นรู้ และการพัฒนาจิตใจ เพื่อให้เราเข้าใจและรับรู้ความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง โดยไม่เพียงแค่การปฏิบัติหรือทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงภายในที่แท้จริง ทั้งทางด้านความคิดและจิตใจ หนึ่งในแนวทางที่สำคัญในการฝึกฝนตนเองในแง่ของธรรมะคือการฝึกจิตให้มีความสงบ และสามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน โดยไม่หลงไปกับอารมณ์ หรือความคิดที่ผุดขึ้นมาในจิตใจ ซึ่งการฝึกฝนนี้อาจเริ่มจากการฝึกสมาธิที่ช่วยให้จิตใจมีความสงบไม่หวั่นไหวต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว เมื่อจิตใจมีความสงบแล้ว การฝึกฝนต่อไปจะเป็นการพัฒนาคุณธรรมในตัวเราเช่น ความเมตตาความกรุณาความขยันขันแข็งความซื่อสัตย์การอดทน และความอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งคุณธรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุข และเป็นที่รักของคนรอบข้าง แต่ยังช่วยให้เรามีความสุขที่แท้จริงจากภายใน การฝึกฝนตนเองในแง่ของธรรมะยังเกี่ยวข้องกับการเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลง และไม่มีสิ่งใดที่จะคงที่ตลอดไป เราจะสามารถปล่อยวางและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ โดยไม่รู้สึกวิตกกังวลหรือกดดัน การฝึกฝนในแง่ของธรรมะจึงไม่ใช่เพียงแค่การทำสิ่งต่างๆที่ถูกต้องตามศีลธรรม แต่มันเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เรารู้จักตัวเองรู้จักความจริงของชีวิต และเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่โดยไม่ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านมาหรือกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในที่สุดการฝึกฝนตนเองในแง่ของธรรมะ จึงเป็นการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งต้องการความพยายามและความอดทนมันเป็นการเรียนรู้ที่จะปรับตัวและยอมรับตัวเองในทุกๆสถานการณ์ เพื่อที่เราจะสามารถเป็นคนที่มีความสุขจริงๆได้ในทุกๆวันของชีวิต การพึ่งตนในยามทุกข์เป็นหนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญที่ช่วยให้เราผ่านพ้นความทุกข์ยากในชีวิตได้อย่างมั่นคงและสงบสุข ในเมื่อความทุกข์มาถึงชีวิตของเราอาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่น ความสูญเสียความผิดหวังความเจ็บปวด หรือแม้แต่ความรู้สึกไม่เข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การพึ่งตนในยามทุกข์หมายถึงการที่เราหันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเอง และไม่พึ่งพาคนอื่น หรือปัจจัยภายนอกเกินไป เพื่อให้เราสามารถยืนหยัดในความยากลำบาก และไม่หลุดจากการควบคุมตัวเอง ความหมายของการพึ่งตนในยามทุกข์ การพึ่งตนในยามทุกข์ไม่ได้หมายความว่า เราต้องเผชิญกับทุกสิ่ง ด้วยตัวคนเดียว หรือไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น แต่เป็นการที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และในความสามารถของเราในการรับมือกับทุกข์ เราควรที่จะพัฒนาทักษะในการจัดการกับความรู้สึกภายในเช่นการหายใจลึกๆเพื่อคลายความตึงเครียด การฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ หรือการใช้สติในการเข้าใจความรู้สึกของตัวเองอย่างลึกซึ้ง การพึ่งตนในยามทุกข์ยังหมายถึงการรู้จักรับผิดชอบต่ออารมณ์ และความคิดของตัวเองโดยไม่ให้เหตุการณ์ภายนอก หรือคนอื่นมามีอิทธิพลมากเกินไป บางครั้งการทบทวนชีวิตและการมีความเข้าใจในหลักธรรมเช่น การเห็นทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปจะช่วยให้เราสามารถยืนหยัดอยู่ในยามทุกข์ได้อย่างแข็งแกร่ง การพึ่งตนผ่านความทุกข์ การยอมรับความจริงในช่วงที่เราผ่านความทุกข์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับว่า ทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ การยอมรับว่าความทุกข์นั้นเกิดขึ้นแล้ว และมันมีอยู่จริงจะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในความหวาดกลัวหรือหลีกหนีจากความจริงนั้น แต่กลับมุ่งเน้นในการรับมือกับมันอย่างมีสติ การไม่ปล่อยให้ความทุกข์กำหนดชีวิต แม้ว่าเราจะเจอกับความทุกข์ แต่มันไม่ควรที่จะเป็นสิ่งที่ควบคุมชีวิตของเรา เราสามารถเลือกที่จะมีสติ และตั้งใจในการทำสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราสงบ ไม่ให้ความทุกข์ครอบงำเราไปทุกเรื่องในชีวิต การมองหาบทเรียนจากทุกข์ ทุกข์คือสิ่งที่สามารถสอนเราได้หากเราหันกลับมามองอย่างเข้าใจ ทุกข์สามารถเป็นเครื่องมือในการเติบโตและพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจในความไม่เที่ยงของชีวิต การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางหรือการพัฒนาความเมตตาต่อผู้อื่น การฝึกสติและสมาธิ การพึ่งตนในยามทุกข์หมายถึงการฝึกฝนจิตใจให้มีความนิ่งและตั้งมั่น เมื่อจิตใจสงบเราจะสามารถมองเห็นสถานการณ์ต่างๆด้วยมุมมองที่ชัดเจนขึ้น และไม่ตกอยู่ในสภาพของความวิตกกังวลหรือความเครียดเกินไป การหาทางออกจากภายใน ทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตมักจะมีทางออก และทางออกนั้นมักจะมาจากภายในตัวเราเอง การพึ่งตนในการหาทางออกจากทุกข์คือการเรียนรู้ที่จะสร้างความสุขจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ต้องรอคอยสิ่งภายนอกมาเติมเต็มชีวิต การพึ่งตนอย่างแท้จริง การพึ่งตนในยามทุกข์คือการที่เราไม่เพียงแค่จัดการกับอารมณ์หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ยังเป็นการพัฒนาจิตใจให้มีความเข้มแข็งและความสามารถในการเข้าใจชีวิตในทุกแง่มุม เมื่อเรารู้จักพึ่งตนในทุกเราจะสามารถยืนหยัดอย่างสงบและมั่นคงได้ ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาหรือความท้าทายอะไรในอนาคต ความทุกข์จะกลายเป็นครูที่ช่วยให้เราฝึกฝนและเรียนรู้การมีชีวิตอย่างมีสติ และมีความสุขในทุกสถานการณ์ การตัดสินใจในชีวิตมักเป็นเรื่องที่ท้าทายและซับซ้อน เรามักต้องเผชิญกับทางเลือกมากมาย และบางครั้งก็รู้สึกไม่แน่ใจว่าจะเลือกทางไหนที่ดีที่สุด สำหรับธรรมะแล้วการตัดสินใจที่ถูกต้องไม่ใช่แค่การเลือกสิ่งที่ดูเหมือนถูกต้องตามสถานการณ์ภายนอก แต่เป็นการเลือกที่สอดคล้องกับความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตและความเป็นจริงของตัวเอง ความสำคัญของการรู้จักตนเอง การตัดสินใจที่ดีเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ธรรมสอนให้เรารู้จักและยอมรับตัวเองในทุกแง่มุมรวมทั้งข้อดีข้อเสียของเรา ซึ่งช่วยให้เรามองเห็นทางเลือกที่เหมาะสมกับตัวเราอย่างแท้จริงตัวอย่างเช่น การตัดสินใจในเรื่องอาชีพหรือการเลือกทางชีวิตอื่นๆ หากเรารู้จักความสามารถและข้อจำกัดของตัวเอง เราจะสามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ไม่ให้ตัวเองต้องประสบกับความผิดหวังจากการเลือกที่ไม่ตรงกับความจริงภายในตัวเอง การตัดสินใจโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ การยึดติดกับผลลัพธ์มักทำให้เรากดดันและตัดสินใจจากความกลัวหรือความโลภ แต่ธรรมะสอนให้เราตัดสินใจโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เช่นเดียวกับการกระทำที่ไม่มีการคาดหวังผลอย่างหนักหน่วง เมื่อเราปล่อยวางความคาดหวังเราจะสามารถตัดสินใจจากความเป็นธรรมชาติและความสอดคล้องของใจ ซึ่งช่วยให้เรามีความสุขและสงบแม้ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวัง การใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจ ธรรมสอนให้ใช้สติในการพิจารณาทุกสถานการณ์เมื่อเราเผชิญกับทางเลือกต่างๆ การใช้สติในการคิดอย่างมีสำนึกจะช่วยให้เราไม่ตัดสินใจตามอารมณ์หรือความอยากทันที แต่จะเป็นการตัดสินใจจากความเข้าใจในสภาพแวดล้อม และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น การใช้ปัญญาช่วยให้เราเห็นภาพรวม และเลือกทางที่เป็นประโยชน์ที่สุด ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว การพิจารณาถึงความเห็นอกเห็นใจและคุณธรรม การตัดสินใจที่ถูกต้องไม่ควรทำลายความสงบของใจ และไม่ควรเป็นการสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้อื่น ธรรมสอนให้เรามีความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นในการตัดสินใจของเรา ความรู้สึกถึงความเป็นธรรมและความเสมอภาคจะช่วยให้การตัดสินใจของเราเกิดขึ้นอย่างมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และไม่สร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น การตัดสินใจที่มีความยืดหยุ่น ชีวิตไม่แน่นอนการตัดสินใจที่ดีที่สุดในวันนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในวันพรุ่งนี้ ธรรมสอนให้เรามีความยืดหยุ่นในการตัดสินใจไม่ยึดติดกับทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งอย่างสุดโต่ง การเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงและการพร้อมที่จะปรับตัวทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆ การใช้การทำสมาธิเพื่อการตัดสินใจ ธรรมะยังสอนให้การทำสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญในการตัดสินใจที่ถูกต้อง เมื่อจิตใจสงบและเป็นกลางจะช่วยให้เราสามารถมองเห็นทางเลือกต่างๆได้อย่างชัดเจน และลดการตัดสินใจที่มาจากความสับสน หรืออารมณ์ชั่วคราว เช่นความกลัวความกังวลหรือความโลภ การตัดสินใจที่สอดคล้องกับธรรมชาติ สุดท้ายการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดคือการตัดสินใจที่สอดคล้องกับธรรมชาติของชีวิตเช่น การตัดสินใจที่ไม่ฝืนธรรมชาติ หรือกระแสชีวิตสิ่งนี้จะทำให้เรามีชีวิตที่ไหลไปตามธรรมชาติ ไม่ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่สร้างความทุกข์จากการยึดติด หรือพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง การตัดสินใจที่ถูกต้องในทางธรรมะไม่ได้หมายถึงการเลือกสิ่งที่ดูเหมือนดีที่สุดในปัจจุบัน แต่เป็นการเลือกจากความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต และตัวเราเองการใช้สติปัญญาและความเมตตา ในการพิจารณาทุกสถานการณ์จะช่วยให้เราตัดสินใจในทางที่สร้างความสุขและความสงบในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่การตัดสินใจที่มีสติและรู้จักปล่อยวางผลลัพธ์ จะนำพาเราไปสู่การดำเนินชีวิตที่มีความหมาย และมีคุณค่าอย่างแท้จริง การพึ่งธรรมะเพื่อความสงบภายในเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งและมีความหมายหลายมิติ ที่สามารถขยายออกไปได้ในหลายทางเพราะความสงบภายในนั้นไม่ใช่แค่การไม่ฟุ้งซ่าน หรือไม่มีความเครียดเท่านั้นแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนในแบบที่แท้จริง และอยู่ในสภาพที่เป็นธรรมชาติที่สุด ธรรมะเป็นแหล่งที่มาของความสงบภายใน การพึ่งธรรมะคือการหันกลับมาหาความรู้และปัญญาที่มีอยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยธรรมะที่พระองค์ทรงสอนนั้น ให้เราเข้าใจสัจธรรมของชีวิตที่ไม่เป็นไปตามอำเภอใจ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นผลจากกฎของกรรมและการกระทำของเราเอง ดังนั้นการพึ่งธรรมะคือการหันไปหาความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต โดยไม่โกรธหรือคิดมากจนเกินไป ซึ่งนำไปสู่การมีสติและสมาธิที่มีผลต่อการรับมือกับปัญหาชีวิตได้อย่างมีสติและสงบ การปล่อยวางและความสงบภายใน หนึ่งในหลักสำคัญของการพึ่งธรรมะคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เพราะความทุกข์มักเกิดจากการยึดติดกับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความคิดของเราเอง การปล่อยวางนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สนใจหรือไม่ห่วงใยสิ่งต่างๆ แต่หมายถึงการไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นในระดับที่เกินไป การเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายว่ามันเกิดขึ้นและเสื่อมไปตามกาลเวลา และการยอมรับว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จะทำให้เราไม่เกิดความทุกข์จากการยึดมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป การหาความสมดุลในชีวิต การพึ่งธรรมะเพื่อความสงบภายในยังเกี่ยวข้องกับการหาความสมดุลในชีวิต ซึ่งเป็นการจัดการความรู้สึกและความคิดของตนเองให้เกิดการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิการฝึกสติหรือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกต่างๆ โดยไม่ให้มันมาครอบงำตัวเราการพึ่งธรรมะ ทำให้เราเข้าใจว่าความสงบภายในไม่ได้มาจากการหลีกหนีปัญหา แต่เป็นการหาวิธีรับมือกับมันอย่างมีสติและปัญญา การทำงานกับจิตใจ การพึ่งธรรมะคือการทำงานกับจิตใจของเราเอง ซึ่งมีทั้งความคิดและอารมณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลาเมื่อเราเข้าใจธรรมะ เราจะสามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้นเช่น ความโกรธความกลัวหรือความเศร้าด้วยการฝึกสติและสมาธิ เราจะสามารถมองเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปได้ ไม่ต้องไปยึดติดหรือให้มันมีอิทธิพลกับจิตใจของเราอย่างมากมาย การสร้างความสงบภายในจากการเข้าใจชีวิต สุดท้ายการพึ่งธรรมะเพื่อความสงบภายในยังเกี่ยวข้องกับการเข้าใจชีวิตในมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นเช่น การเห็นว่าความทุกข์และความสุขไม่เป็นสิ่งที่คงทน การเข้าใจว่าทุกสิ่งในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง และเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ จะช่วยให้เราสามารถยอมรับได้ว่าความทุกข์หรือความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราเข้าใจในธรรมชาติของมัน เราจะสามารถมีความสงบได้มากขึ้น แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือความยากลำบากในชีวิต การพึ่งธรรมะเพื่อความสงบภายในจึงเป็นการหาทางเชื่อมต่อกับตัวตน และกับโลกใบนี้ในแบบที่มีปัญญาและสติ ค่อยๆฝึกฝนจนเกิดความสงบ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งในธรรมชาติของชีวิตและโลกใบนี้